เอากระเป๋าขึ้นไปเก็บแล้วเรียบร้อยก็ เดินชม รอบๆเมืองนะคะว่า มีอะไรให้เราได้ชมได้ดูมั่ง
เดินชมเมืองค่ะเพื่อนๆ อันนี้ อ่า ส สตรีทฟู้ดหรือโก๊ะแกลนะคะ แต่ก็ปิดแล้วละค่ะ ปิดแล้วเก็บร้านหมดแล้วค่ะ ก็พามาชมเนาะ มาถึงก็ ค่ำ มาถึงก็เย็นละ ร้านค้าก็ปิดหมดละ ถ่ายข้างนอกมาให้ดูค่ะเพื่อนๆ ร้านเขาก็ปิดแล้วเนาะ ปิดแล้วค่ะ ซูเปอร์สวยไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆดู ชุดนี้ก็โอเคนะเพื่อนๆเนี่ย ชุดนะ อืม อันนี้เป็นกางเกงน่ารักดี เวลาตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ แดดยังจ้าอยู่เลย เก็บภาพบรรยากาศรอบๆเมืองมาให้ชมกันนะคะ สวยจังเลยค่ะ สะอาดหูสะอาดตาไปหมดเลยค่ะ
ภาพบรรยากาศข้างทางก็จะ มีเสียงลมเสียงรถหน่อยนะคะเพื่อนๆ รบกวนหน่อยค่ะ ขออภัยหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ เสียง รถเสียงลมรบกวนเนาะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ะ เก็บภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆ มาให้ได้ชมกันเนาะ ไปชมเมืองไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านเมืองเขาก็ดูสะอาดหูสะอาดตาค่ะ
บรรยากาศรอบๆที่พักนะคะเพื่อนๆ พาเดินชมเมืองค่ะ เป็นเมืองเล็กๆ แต่น่าอยู่มากเลย สะอาด สวยงามค่ะ แต่ร้านค้าร้านอาหารก็ปิดหมดแล้วค่ะ ประมาณช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นนะคะเพื่อนๆ ก็จะน่าเบื่อนิดนึงนะคะ เป็ดกับนกเขาจะอยู่รวมกันค่ะเพื่อนๆเคยเห็นบอเคยเห็นบอมาดูมาดูโอ้ย สวยจังเลย อือหือเป็ดเขาคิดว่าเรามีอาหารนะเนี่ยเขาเดินมาน่ะ เราไม่มีอาหารให้เขาเลยดูสิน่ะ กลับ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  โอ้ยน้องเป็ดน่ารักจังเลยดูสินะเขาเดินมาหาเราเขาคิดว่าเรามีอาหารให้เขา นกกับเป็ดอยู่รวมกันเพื่อนๆดูนะ น่ารักมากเลย อันนี้เวลาสองทุ่มนะคะเพื่อนๆมาเดินเล่นค่ะ สองทุ่มแล้วยังโอ้โหฟ้าแจ้งจ่างป่างเลย สองทุ่มแล้วนะเพื่อนนี่เนี่ย ดูสว่างโล่เลย เก็บภาพบรรยากาศในช่วงเวลาสองทุ่มมาให้ดูนะคะ เดินเที่ยวค่ะเดินเล่นเดินรอบๆที่พักเนาะ น้ำตก เดินเล่นสองทุ่มสองทุ่มแล้วคนยังไม่หลับไม่นอนเลย ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแบตก็จะหมดละ เมืองที่เราพักนะคะ เมืองที่เราพักอยู่ค่ะ